สวัสดีครับแต่วันนี้อยู่ผมก๊อฟนะครับจากประเสริฐเจริญยนต์วันนี้ผมกลับมาอยู่กับรถ Revo อีกหนึ่งคัน บอกไว้เลยว่าชุดแต่งจัดเต็มจัดหนักสภาพสวยขนาดนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูเลย สำหรับรายละเอียดรถ Revo คันนี้นะครับตัวรถเนี่ยจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คศ สองพันสิบหก นะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นตัว G ปีเครื่อง สองพันแปด นะครับรถคันนี้จากราคาเดิมเนี่ยเราขายเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมปรับราคาให้ใหม่นะครับเหลืออยู่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอ่ะพาไปดูในส่วนรายละเอียดรถกันหน่อยนะครับ รายละเอียดรถคันนี้นะครับบอกไปเลยว่าตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับเป็นสีขาวมุกสภาพเนียบมากเลยมาพร้อมกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี ที่เราทำการตกแต่งให้รอบคันนะครับ อ่ะไฟหน้าเนี่ยไม่ได้มีการขุ่นมัวนะครับตัวด้านหน้ามาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ สภาพสวยเดิมเนียบเลยตัดไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแม็กแต่งพร้อมยางใหม่ตัวยางเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบ สามารถใช้การได้ยาวๆ สามสี่ ปีสบายๆมาพร้อมกับแม็กที่เป็นแม็กขอบ สิบแปด อ่ะ ดูรายละเอียดด้านข้างรถกันต่อนะครับสติกเกอร์โลโก้ต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดด้านข้างเนี่ยตัวกระจกมองข้างนะครับมีการตกแต่งมาด้วยโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ อ่ะรถคันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าสภาพสวยเดิมกริบเลยบันไดข้างนะครับก็ยังคงอยู่ตัวบันไดเนี่ยเป็นบันไดเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ตรงนี้ก็ยังคงอยู่นะครับสติกเกอร์ตรงกระจกเนี่ยเป็นของ Toyota เราไม่ได้มีการเปลี่ยนกระจกใหม่ใดๆทั้งนั้นนะครับอ่ะพาไปดูในส่วนด้านในกันต่อนะครับรถคันนี้ รายละเอียดด้านในรถคันนี้นะครับ อ่ะไปดูในส่วนของคอนโซลกันก่อนคอนโซลเนี่ยยังคงของเดิมปกติตัวคอนโซลเนี่ยจะมีรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับแต่ยังถือว่ายังสภาพดีอยู่พาไปดูในส่วนของระบบ Navigator รถคันนี้กันหน่อยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สองพันแปด นะครับระบบ Navigator ต่างๆยังคงใช้ได้ทั้งหมดนะครับตัวรถเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่ะระบบ Navigator ใช้การได้ตามปกตินะครับรถคันนี้เป็นตัว Navigator Prerunner ตัว G นะครับ สวยเลยนะครับ แผงแอร์ต่างๆยังคงใช้ได้นะครับตัวแผงแอร์เนี่ยจะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลแล้วนะครับรถคันนี้ สภาพสวยเดิมเลยตัดไปดูในส่วนของเกียร์กันนิดนึงเกียร์รถคันนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับมาพร้อมกับโหมดในการขับขี่ทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งสองโหมดนะครับตัวโหมดเนี่ยจะมีทั้ง power mode และ eco mode สามารถใช้การได้ตามปกติทั้งหมดนะครับอ่ะไปดูในส่วนเลขไมล์กันต่อ เลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลตัวเลขไมล์เนี่ยเป็นเลขไมล์แท้นะครับเราไม่ได้มีการกอไมล์ใดทั้งนั้นนะครับสามารถเช็คประวัติกับศูนย์ได้ตามปกติทุกอย่างนะครับรถคันนี้ อ่ะพวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ฟังก์ชันในการใช้พวงมาลัยต่างๆ สามารถใช้การได้ทุกอย่างตามปกติทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีรอยลอกหรืออะไรนะครับ ถือว่ารถเนี่ยยังสภาพสวยเดิมอยู่เลย พาไปดูในส่วนของรอยน็อตเม็ดอาร์คกันต่อนะครับอ่ะรอยน็อตเม็ดอาร์ครถคันนี้นะครับ ตัวน็อตเนี่ยไม่ได้มีการขันรอยน็อตต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดตัวรถไม่ได้มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆมาเลย รถคันนี้สภาพสวยเดิมเลยนะครับอ่ะระบบปรับกระจกนะครับ เป็นระบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างหรือกระจกพับนะครับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมดแล้ว ไปดูในส่วนด้านท้ายกันต่ออ่ารายละเอียดด้านท้ายรถคันนี้นะครับ ไฟท้ายต่างๆยังคงอยู่ครบทั้งหมดตัวไฟเนี่ยคงเป็นไฟเดิมนะครับ ไม่ได้มีการขุ่นมัวอะไรทั้งนั้น สติกเกอร์โลโก้ต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบ ตัวนี้เนี่ยเราจะทำการตกแต่งให้เป็นส่วนของ roll bar ตรงนี้นะครับ เป็น roll bar แต่งไทเทนะครับ อาจจะแต่งแนวซิ่งนิดนึง แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นของเดิมได้นะครับ พาไปดูในส่วนรอยน็อตเม็ดอาร์คกันต่อ เดี๋ยวรอยน็อตเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ รอยน็อตต่างๆเลยยังคงอยู่ครบ ตัวน็อตไม่ได้มีการขันหรือถอดอะไรทั้งนั้นนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆก็ยังคงอยู่ครบเหมือนกัน ตัวรถไม่ได้มีการชนหนักชนท้ายใดๆมาเลยนะครับ อ่า สภาพสวยเดิมเลย อ่ะ ดูด้านท้าย ดูด้านในกันแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อ รถจะเดิมหรือไม่เดิม พาไปดูในส่วนห้องเครื่องกันต่อนะครับ ในส่วนรายละเอียดห้องเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยมีการตกแต่งมาด้วยตัวโช้คในการยกฝากระโปรงนะครับ ตัวรอยน็อตฝากระโปรงเนี่ยอาจจะมีการถอดบ้างเนื่องจากว่าต้องติดตั้งตัวโช้คตัวนี้นะครับ แต่ตัวฝากระโปรงเนี่ยคงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ สติกเกอร์มอกองต่างคงอยู่ครบ รอยน็อตเม็ดอาร์คต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบไม่ได้มีการขันถอดหรือเปลี่ยนฝากระโปรงอะไรทั้งนั้นนะครับ ไปดูในส่วนคานหน้ากันต่อนิดนึง อ่ะคานหน้ารถคันนี้นะครับยังเป็นของเดิมทั้งหมด รถเดิมหรือไม่เดิมดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลารถมือสองเนี่ยจะเป็นปกตินะครับ เวลาเราปิดฝากระโปรงลงมาเนี่ย จะมีการกระแทกในส่วนของเหล็กตรงนี้นิดนึงนะครับทำให้เกิดรอยตรงเลขคานตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคานเดิมไม่ใช่คานใหม่ใดงานนะครับ เราไม่ได้มีการพ่นคานใหม่หรือเก็บงานเก็บสีใดๆเลยในห้องเครื่องนะครับ สติกเกอร์มอกองต่างยังคงอยู่ครบตัวเครื่องรถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพันแปด อ่ะมาพร้อมกับเบรก เอ บี เอส นะครับ แผ่นเพจต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครบ สติกเกอร์มอกองต่างด้านในก็ยังคงอยู่ครบทั้งหมด ขออนุญาตย้ำราคาลูกค้ากันอีกทีแล้วกัน รถคันนี้ผมเปิดราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเดิมนะครับอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปเลยส่วนลดสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่น บาท ทางเราเนี่ยมีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนานอีก หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเรามาที่ Facebook Fanpage ด้านบนหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านบนได้เลย ทางเราเนี่ยมีบริการเซ็นนอกสถานที่นะครับ พร้อมส่งรถให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศทั่วไทยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าลูกค้าชอบคลิปนี้รบกวนลูกค้าเนี่ยกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ผมหน่อยละกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ